สวัสดีค่ะ ร้านเซ้นซ์การช่างนะคะ วันนี้นำผลงานติดตั้งตู้ทึบมาฝาก ลูกเพจลูกค้าทุกท่านนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Revo ตอนเดียวนะคะ สั่งทำเข้ามาเป็นความสูง หนึ่งเมตรแปดสิบ วัดจากพื้นกระบะที่ขึ้นไปยืนนะคะ ให้ชมผลงานของทางร้านนะคะ คันนี้สั่งทำเข้ามาเป็นอลูมิเนียมเบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ หนา ศูนย์จุดหก มิล เป็นเบอร์ทั่วไปที่นิยมใช้กันตามท้องถนนนะคะ เรามาชมรอบๆคัน ตู้ทึบคันนี้กันนะคะ ที่ร้านก็จะ ให้อลูมิเนียม เบอร์หนาทุกแผ่นนะคะ สั่งเบอร์ไหนมา เราจัดให้เบอร์นั้นนะคะ ไม่มีการผสมอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ประตูท้ายสองบานกลอนคู่นะคะ มีไฟท้ายให้หนึ่งชุด ให้ชมอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ชมรอบๆด้านเลย อลูมิเนียมเรียบตึงทุกแผ่นนะคะ มี ชายกันน้ำนะคะ ไม่ให้น้ำไหลเข้าขอบกระบะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้ใจให้เซ้นซ์การช่างได้ดูแลเรื่องหลังคารถกระบะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เรา ให้ชมผลงาน รอบๆคันนะคะ ส่วนหัวก็ได้ มาตรฐานแล้วก็รูปทรงมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ รูปทรงสวยงาม อย่าลืมนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ร้านเซ้นซ์การช่างยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ฝากผลงานติดตั้งตู้ทึบสวยๆไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ